เจ้านกบ้าเอ้ย
ว้าว ใหญ่มากเลย รีบเข้ามาเร็วเข้า ข้ารอไม่ไหวแล้ว
ซิงซิง
เจ้าไม่บาดเจ็บนะ
ไม่เลย
ถ้าใช้มือจิ้มจะมีพิษไหม
ไม่เป็นไรหรอกนะ เจ้าดูสิ
ระวังพิษด้วยสิ
แล้วจะต้องทำยังไงอีกเหรอ
ข้าจำได้ว่ามีค้อนหินหลายอันกองรวมกันอยู่ในห้องเก็บของ และจะต้องใช้มันทุบเปลือกไม้จนมันแตกหมด
ฮะ ได้ ข้าจะไปเอามาเดี๋ยวนี้แหละ เจ้านี่ค่อนข้างหนักจริงๆเลยนะ คราวนี้เจ้าจะต้องช่วยข้าแล้วล่ะนะ
โชคดีที่บ้านของพวกเขาเป็นคฤหาสน์ดังนั้นจึงมีพื้นที่เหลือเฟือสำหรับเปลือกไม้ในห้องโถงหลัก ระวังด้วยนะ เดิมทีคิดว่าเปลือกไม้จะแตกเป็นชิ้นๆ แต่หลังจากที่ทุบ คาดไม่ถึงว่าเปลือกไม้ก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่ยังคงมีชั้นผ้าใยสีขาว อมฟ้า ผสมกับเศษเปลือกไม้สีน้ำตาลอยู่
ซิงซิง
ขอข้าดูหน่อย ว้าว ใช้ได้จริงๆด้วย เด็กๆ มันนี่สิ ข้าขอดูอุ้งเท้าของพวกเจ้าหน่อยสิ ดีนะที่ไม่มีบาดแผลนะ หลังจากทุบจนเปลือกไม้นิ่มลงอย่างสมบูรณ์แล้ว เส้นใยสีน้ำเงินอมขาวก็ถูกนำไปตากในอากาศ ส่งผลให้มีกลิ่นพืชที่แรงมาก
จะทุบมันยังไงนะ ถึงจะทำให้เศษสิ่งสกปรกหลุดไปจนหมดได้ เราทำความสะอาดพื้นแล้วก็ทุบอีกครั้งดีกว่านะ
ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้นหรอกนะ แค่นำไปแช่ที่แม่น้ำเพื่อให้ยางพิษออกก็พอแล้ว บางทีเปลือกไม้อาจจะสะอาดแล้วก็ได้ ถ้าหากว่าไม่ได้ก็หาวิธีอื่นดู
ได้เลย
ห้ามไปนะ กลับห้องกับแม่เดี๋ยวนี้เลย